สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับป้าแต้ story วันนี้นะคะจะพาไปชมสวนที่บ้านของตัวเองอาว่ามีต้นไม้อะไรบ้างนะคะพอดีวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ อยู่บ้านพักผ่อนอยู่บ้านก็เลย อยากจะแนะนำต้นไม้นะคะ ที่มีปลูกไว้ที่บ้านนะคะ
A few moments later.
โซนแรกกันก่อนนะคะอ่าอันนี้นะคะเขาเรียกว่าต้นบอนอีเหนานะคะ ลักษณะใบเขาก็จะ อ่าถ้ากัดสีมากๆก็จะออกเป็นสีขาวเลยนะคะอ่ากระดูกเขาก็จะเป็นสีเขียวตลอดใบทั้งใบเลยนะคะ นี่ค่ะบอนสีหงสุวรรณค่ะ ลักษณะใบของเขาก็จะอ่ามีจุดสีชมพู กระดูกค่ะกระดูกของเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะอ่ารู้สึกว่าหงสุวรรณนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอ่าราคาแรงเลยทีเดียวนะคะอ่านี่เป็นบอนนกกระทาค่ะ ลักษณะของเขาก็คือจะมีจุดขาวๆนะคะ ตามใบ แล้วก็กระดูกของเขาก็จะเป็นออกสีชมพูอ่อนนะคะ อันนี้คือทับทิมเม็ดเล็กนะคะ ทับทิมแดงเม็ดเล็ก อันนี้ก็ถ้าใบเขายังไม่แกะยังไม่อ่าโตเต็มที่ใบเขาจะออกสีเขียวอ่อนนะคะ แต่พออ่าใบเขาเต็มเริ่มจะเต็มที่ก็คือใบจะออกสีเขียวเข้ม กระดูกของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบชมพู ชมพูเข้มๆหน่อยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทับทิมเม็ดเล็กเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าเราจะซื้อมาซ้ำกันนะคะ ลักษณะก็คล้ายๆกับอันนั้น แต่ก็จะแตกต่างกันตามอาอายุของเขานะคะ โอเคค่ะ ต่อไปคืออันนี้นะคะ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ แต่ว่าแตกกอเยอะทีเดียว อันนี้นะคะก็คือร่อนทองค่ะ แต่ว่ายังเล็กอยู่ ใบเขายังโตไม่เต็มที่นะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขาแตกขยายพันธุ์ได้เยอะทีเดียว อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูอีก มากันต่อเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอ่าบอนอ่าสาวน้อยปะแป้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนบ้านๆทุกคนคงรู้จักกันดีนะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะมีอ่าจุดด่างสีขาวแล้วก็สีชมพูสลับกันไปนะคะ กระดูกเขาก็จะเป็นสีเขียวกลมกลืนกับใบเลยนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นอ่าบอนอ่าวัวแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนบ้านๆเหมือนกัน ลักษณะของเขาก็คือจะมีอ่าจุดเด่นสีชมพูอยู่กลางใบค่ะ กระดูกของเขาก็จะเป็นสีชมพู ลักษณะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ อ่า ทุกคนก็คงรู้จักอยู่นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า จะจัดว่าเป็นบอนก็ไม่เชิงนะคะ เป็นไม้มงคลซะมากกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาค่ะ อ่า โอเค ลักษณะใบเขาก็จะเป็น อ่า ตรงกลางนี่ก็จะเป็นสีขาวๆขอบเขียว ถ้าเขาอายุมากขึ้นเขาก็จะกัด กัดสีของเขาเป็นสีขาวเกือบทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ อ่า ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพญางูจงอางค่ะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นเขียวทั้งหมดเลย อ่า ลักษณะของเขาก็รอบๆนี่ก็จะออกหยักๆนิดนึง ตรงกลางก็จะเว้า ไฮไลท์ของเราเลยค่ะ อันนี้คือไฮไลท์ของเรานะคะ คือ อ่า บอนฮกหลงนะคะ อ่า ตอนนี้รู้สึกว่าจะจะเป็นที่นิยมกันเลยทีเดียวนะคะ ลายก็จะสวยมากเลยนะคะ อันนี้คือเขายังกัดสียังไม่เต็มที่นะคะ อ่า มันยังมีสีเขียวปนอยู่บ้างเล็กน้อย กระดูกของเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ อ่า ถ้าเขากัดสีเรียบร้อย กัดสีเต็มที่แล้ว เขาจะออก ใบเขาจะออกเป็นสีชมพูเกือบทั้งหมดนะคะ แต่กระดูกก็ยังคงรักษาสีเขียวไว้อยู่นะคะ ดูนะคะ ลักษณะแต่ละใบที่ขึ้นอยู่กับ อ่า เวลาของเขา ต้นนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นออมเงิน ออมทองค่ะ ต้นนี้รู้สึกจะโดนหอยทากทำลายไปนะคะ ก็เลย เขาก็เลยป่วยเล็กน้อยนะคะ แต่เขาสักพักเขาก็จะฟื้นฟูของเขาขึ้นมาเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาเช่นกันกับอันเมื่อกี้นะคะ แต่ก็เริ่มโตขึ้นมาหน่อย ลักษณะของเขาก็จะเริ่มขาวเริ่มออกกว้างขึ้นแล้วค่ะ อ่ะเนี่ย แต่ถ้าเป็นใบอ่อนเขาจะออกเขียวอยู่นะคะ อ่า เป็น เป็นเงินไหลมาเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเขาเริ่มอายุมากขึ้น เขาก็จะออกสีขาวเกือบทั้งใบเขาเลยนะคะ แล้วก็เริ่มแตะเริ่มที่จะแตกกอขยายกอมากขึ้นนะคะ อ่า วิวัฒนาการของเขาก็ อ่า แตกต่างกันไปนะคะ อ่านะคะ มาที่ต้นน้องเล็กสุดเลยนะคะ อันนี้คือว่านนางพิมพ์นะคะ เป็นว่านป่าที่หายากพอสมควรนะคะ อันนี้เพิ่งจะ อ่า เพาะมา เพาะเองกับมือเลยนะคะ อ่าสั่งซื้อ พันธุ์เขามาแล้วเราก็เอามาลงกระถางเพาะเอง เขากำลังอาจจะเริ่มโตวันโตคืนแล้วค่ะ อ่ามาที่ต้นต่อไปกันเลยนะคะ อ่าทุกคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาไปแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะอ่าที่เราไปเดินตลาดต้นไม้กันมานะคะ อันนี้เขาเรียกอ่าคล้านกคุ้มนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าว่านนกคุ้มนะคะ อันนี้เราได้ไปศึกษามาแล้วนะคะ อ่า โอเคค่ะ เอาอันนี้นะคะ เขาเรียกว่า อันนี้ก็คงจะรู้จักกันอยู่นะคะ เป็นพืชบ้านๆเรานะคะ เขาเรียกว่าพืชอ่าต้นบัวดินค่ะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ออกดอกนะคะ ถ้าเขาออกดอกแล้วเขาดอกเขาก็จะมีสีขาว สีชมพู อ่าก็จะมีหลายสีอยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรูปดอกของเขานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูนะคะ เพราะว่าอันนี้เขายังไม่ออกดอก อ่าต่อไปเป็นต้นนี้นะคะ คงจะคุ้นเคยกันอยู่จากคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้เราก็ไปซื้อมาจากตลาดต้นไม้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า เดี๋ยวบอกชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่าต้น เอ่อ ห่อเงินห่อทองนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าต้นหอบเงินหอบทองค่ะ เพราะว่าดูลักษณะใบของเขานะคะ เขาจะเหมือนเหมือนเขาจะห่อห่อ ห่อหุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเอามาตั้งชื่อว่าเป็นอ่า ห่อเงินห่อทอง หรือหอบเงินหอบทองนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อ่าต้นนี้นะคะ อ่าทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ คืออ่าต้นกวักเงินค่ะ ต้นกวักเงินแต่เอ่อรู้สึกว่าตรงนี้เขาก็เป็นไปตามเวลาเขานะคะ มันก็คือมันก็จะมี อ่าเริ่มเฉาเริ่ม เหี่ยวเริ่มแห้งก้านมันก้านไหนแล้วแห้งที่แห้งนะคะเราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่ นะคะ อ่าโอเคนะคะ อ๋อต่อไปก็จะเป็นต้นไม้ในรั้วริมบ้านนะคะ อ่ากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของชวนชมนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ออกดอกเลย เพราะว่ายังไม่ถึงฤดูกาลของเขานะคะ นี่คือ ต้นว่านสี่ทิศนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ออกดอก ถ้าออกดอกแล้วเขาจะสวย เขาก็ อ่าดอกเขาจะไปทางสี่ด้านเลยค่ะ ยังไม่ถึงเวลาที่เขาออกนะคะ ตรงไปก็จะเป็นพวกตระกูลพวกคุณนายทั้งหลายเลยนะคะ นี่นะคะ อ่าแต่ว่ายังไม่ออกดอก เพราะว่า ฝนตกหนักมาก แสงยังไม่ได้เริ่มออกดอกเป็นบางต้นนะคะพืชที่ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ติดง่ายมากเลย แต่ก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาอ่าหวงเหวงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าโดนหอยทากมันกินไปอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราได้ซื้อผงโรยกำจัดหอยทากมันโรยแล้วนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพืชอ่าสวนครัวนะคะ เป็นอ่า
ปลูกไว้กินเอง
ปลูกไว้กินเองนะถ้ารอดก็คงได้กินนะคะอ่ามันต้องเป็นต้นมะนาวนะคะ ก็จะเป็นพวกสมุนไพรค่ะ
ฟ้าทะลายโจร
อ่า เป็นอ่า ตอนนี้กำลังนิยมกันทีเดียว เพราะว่าโควิดเรามาเราก็ต้องปลูกต้องอ่าปลูกติดบ้านเราไว้นะคะเขา
เป็นฟ้าทะลายโจรนะคะ
เอ่อเขาก็คือต้นฟ้าทะลายโจรนั่นเอง
ขมมาก
รสชาติจะขมมากๆเลยนะคะ แนะนำพืชตระกูลแคคตัสนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยรู้สายพันธุ์เขาเหมือนกันก็คือเลี้ยงสะสมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะแคคตัสอันนี้ยังโอ้
อันนี้ก็จะเป็นว่านรวยไม่เลิกนะคะ ใส่กระถางไว้ เต็มเลย
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าอ่าต้นไม้มงคลนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าต้นอ่ารวยไม่เลิกไม่รานะคะอ่าตระกูลแคคตัสกันบ้างนะคะ นี่นะคะ เริ่มจากอันนี้เลยนะคะ ชื่อพอดีชื่ออ่ายังไม่ค่อยจะอ่าได้ไปศึกษาเท่าไหร่นะคะ ก็คร่าวๆนะคะ ให้ชมไปก่อนค่ะ เดี๋ยววันหลังไปศึกษามาแล้วก็จะมาบอกชื่อเขาแต่ละชนิดนะคะอ่าอันนี้รู้สึกว่าออกดอกแล้วนิดนึงกำลังสวยค่ะแล้วมาพืชตระกูลอันนี้ อันนี้ก็สวยนะคะ แต่ดอกก็ยังไม่ออก แต่ว่าหนามเขาแหลมคมทีเดียว อันนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้จะออกดอกบ่อยมากเลยค่ะ ดอกของเขาจะเป็นก้านสูงยาว เนี่ยนะคะ อันนี้นี่ดอกของเขานะคะ ข้างล่างก็เป็นอ่าดาวล้อมเดือนค่ะ ดาวล้อมเดือนจะเยอะมาก แคคตัสดาวล้อมเดือนเยอะมาก เพราะว่าพันธุ์เขาขยายได้ง่ายมากนะคะ โอเคค่ะ มาที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าพืช จะว่าตระกูลแคคตัสก็ไม่เชิงทีเดียวนะคะอ่าเป็นไม้มงอ่าฟอกอากาศ อันนี้ก็จะเป็นอ่าพันธุ์ยิมโน ยิมโนรูปหัวใจนะคะ แล้วก็มาที่ต้นนี้ อันนี้คือเอ่ออ่าเขาเรียกว่าแคคตัสอ่า อันนี้อันนี้ก็ซื้อมาจากเซฟวันเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นอ่าตุ๊กตาแคคตัสตุ๊กตาค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นตุ๊กตาหิมะนะคะ ราคาจำได้แล้วค่ะ เขาเรียกว่าอ่าต้นแคคตัสอ่าคลื่นสมองค่ะ ลักษณะเขาจะเป็นเหมือนคลื่นคลื่นสมองคนนะ อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับอ่ามิกกี้เมาส์นะคะ แต่เขายังแตกไม่เต็มที่ อันนี้ไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรนะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เนี่ย มันยังเป็นอยู่นะคะ เนี่ย ยังไม่ได้ตายนะคะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันซื้อมาจากตลาด อ่า ที่ไหนเนาะเราก็จำไม่ได้ แต่ว่ามันตายไปแล้วหนึ่งต้นนะคะ ก็ส่วนมากก็ดาวล้อมเดือนจะเยอะค่ะ อ่า โอเคนะคะ แล้วก็มาดูพวกเนี่ยค่ะ ไม่มีใครเวลาขยายพันธุ์เขา เขาก็เลยเนี่ย โตเต็มกระถางไปหมดเลย นี่ก็เหมือนกันเริ่มใหญ่แล้วเพราะว่าหลายปีละ เนี่ยทั้งนั้นเลยนะคะ เวลาจะหลายปีแล้วมันก็เริ่มใหญ่ ยังไม่มีเวลาขยายพันธุ์ อันนี้ก็แยกออกมา แล้วนี่ก็รู้สึกว่าเป็นดาวล้อมเดือนแล้วก็จะตรงกลางเนี่ยโดนหอยทากกินไปนะคะ เนี่ย น่าเจ็บใจมากเลยค่ะ อันนี้ก็ดาวล้อมเดือน อันนี้ก็เพิ่งแยกออกมา ยังดูไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ นะคะ แล้วก็มาจบที่ตรงรั้วกันนะคะ รั้วนี่อ่ะ อ่า พวกนี้ก็จะเลี้ยงไว้เล่นๆนะคะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเหมือนจะดูแล้วมันจะรกๆยังไงไม่รู้นะคะ เป็นพืชตระกูลเดฟอะค่ะ ก็จะเลี้ยงไว้ให้มันระยะลงไปอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็ ตรงกำแพงรั้วบ้านนี่ก็ คือว่ามันไม่มีที่จะเก็บแล้วอะค่ะ พวกตระกูลแคคตัสและก็รวยไม่เลิกค่ะ อ่านะคะ ไล่มาเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยนะคะ แคคตัส แคคตัสที่อยู่บนกำแพงส่วนมากก็จะเป็น อ่า พันธุ์ อ่า ดาวล้อมเดือนซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าเขา อ่า ขยายพันธุ์ง่ายแล้วก็โตไว
เหมือนกันหมดเลยนะคะ
ค่ะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ ไล่มาเรื่อยๆ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเดฟอีก เดฟทุกเอาไว้ตรงเสา ให้เขาห้อยระยะลงมานะคะ อ่า ไล่มาเรื่อยๆเลยค่ะเนี่ย แคคตัสทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่ามันยังไม่มีที่เก็บ ยังไม่มีชั้น ชั้นไม่เพียงพอนะคะ นะคะ เรื่อยๆเนี่ย เริ่มแตก เริ่มกระถางจะปริกันแล้วค่ะ อ่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไร ไม่ใช่ดาวล้อมเดือนนะคะ ดาวล้อมเดือนเป็นพวกตรงโน้น สลับกันไปค่ะค่ะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ จนจะสุดกำแพงแล้วค่ะ สุดกำ
เดฟ
ค่ะ สุดกำแพงค่ะ
อ่าโอเคนะคะ
ก็จะจบกำแพงด้วยต้นรวยไม่เลิกนะคะ แล้วก็เดฟ ปลูกไว้ก็ไม่รู้สวยงามหรือจะทำให้รกก็ไม่รู้นะคะ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาศึกษากันเรื่องแคคตัสกันต่อนะคะ เพราะว่า อ่า แคคตัสน่ะ บางอย่างเรายังไม่รู้ชื่อเขาเลยนะคะ อ่า ต่อไปคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแคคตัสนะคะ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแต้นะคะ